จาน ตะลิ่ว แง้มครับแง้มแง้มดูว่าสวยหรือยัง มับมับมับห้วยเหนียว แล้วก็ จะพลิกแล้วนะจ๊ะ 1 2 3เจ๊กหนอซาซี จอบ งูลักชิบโปยเก้า จับ ไข่เจียว ลวกหนึ่งอ่ะ คนจีนว่า ลวกหนึ่ง ทอดไข่